กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำนั้นมีความหลากหลาย และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ แต่เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น ในขณะที่น้ำยังมีปริมาณจำกัด การพัฒนาทรัพยากรน้ำจึงเป็นพันธกิจที่สำคัญของวิศวกร ที่สามารถนำเอาวิทยาการและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำของประเทศ การพัฒนาทรัพยากรน้ำจึงเป็นพันธกิจที่สำคัญของวิศวกร ที่สามารถนำเอาวิทยาการและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำของประเทศ โดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคมได้อย่างเหมาะสม ภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2501 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตบุคลากรที่มีความรู้ทั้งทางด้านวิศวกรรมโยธา และวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยปัจจุบันได้จัดให้มีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงระดับปริญญาเอก
ปัจจุบันการขาดแคลนน้ำ นะครับ การเกิดปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ปัญหาคุณภาพน้ำทำให้มนุษย์เนี่ยมีความลำบากมากยิ่งขึ้น การเรียนวิศวกรรมทรัพยากรน้ำก็เพื่อเรียนรู้ทฤษฎี แล้วก็นำไปประยุกต์เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวข้างต้น นะครับดังนั้นการเรียนวิศวกรรมทรัพยากรน้ำจะเรียนทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ นะครับ แล้วก็ไปดูงานสนามจริงเพื่อแก้ไขปัญหา โดยคำนึงถึงทั้งในแง่วิศวกรรมนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็การมีส่วนร่วมกับประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกัน นั่นคือจุดมุ่งหมายของการเรียนวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ นั้นนิสิตที่นี่เมื่อเรียนจบนะครับ ก็จะมีความ รู้ทั้งพื้นฐาน นะครับ ความรู้ทั้งในแง่ของการนำความรู้พื้นฐานไป ประยุกต์แก้ปัญหาของสังคม
ผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาควิชา จะได้รับปริญญา วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมโยธา ทรัพยากรน้ำ และมีสิทธิ์ในการขอใบประกอบอาชีพวิศวกรรมควบคุม หรือกว สาขาโยธา เช่นเดียวกันกับนิสิตที่สำเร็จการศึกษาจากภาควิชาวิศวกรรมโยธา ระดับปริญญาโทมี2หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรที่จะต้องทำวิทยานิพนธ์ และหลักสูตรที่ไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ โดยผู้ที่จบจากทั้งสองหลักสูตร จะได้รับปริญญา วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต วิศวกรรมทรัพยากรน้ำ และในระดับปริญญาเอกซึ่งมี2หลักสูตรเช่นกัน โดยมีแบบทำวิจัยอย่างเดียว กับแบบที่ต้องมีวิชาเรียนและทำวิจัยร่วมกัน โดยผู้ที่สำเร็จการศึกษาจะได้รับปริญญา วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต วิศวกรรมทรัพยากรน้ำ
ภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ เปิดสอนทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยในระดับปริญญาตรีนั้น นอกจากจะครอบคลุมความรู้พื้นฐานทางวิศวกรรมโยธาแล้ว ยังมุ่งเน้นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการไหลในแม่น้ำ การไหลในทางน้ำ การไหลในท่อ น้ำใต้ดิน คุณภาพน้ำ รวมทั้งการออกแบบโครงสร้างที่เกี่ยวข้อง เช่น เขื่อน ฝาย ระบบชลประทาน ระบบท่อต่างๆ แล้วก็เรามีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้าร่วมกับงานน้ำ อย่างเช่นการใช้เทคโนโลยี GIS ในงานวางท่อ หรือว่าการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ในการประเมินสถานการณ์น้ำท่วมเป็นต้น โดยที่เรามุ่งเน้นที่จะให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาแหล่งน้ำ สามารถออกแบบวางแผนวิเคราะห์ และใช้เทคโนโลยีต่างๆ ในงานน้ำได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ในห้องปฏิบัติการกลศาสตร์ของไหล มีการทดลองที่ครอบคลุมคุณสมบัติของของไหล ทั้งทางด้านพลังงาน ด้านแรง และแรงดัน เรามีการทดลองมากกว่า 15 การทดลอง อาจารย์ผู้ควบคุมห้องปฏิบัติการมีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า 5 ปี บางการทดลองก็ได้ออกแบบขึ้นมาเอง เพื่อให้นักศึกษาได้ทำความเข้าใจกับพฤติกรรมการไหล ในห้องปฏิบัติการมีอุปกรณ์หลากหลาย ทั้งการไหลในทางน้ำปิด และการไหลในทางน้ำเปิดสำหรับการไหลในทางน้ำเปิด มีรางน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งยาว 10 เมตร นักศึกษาสามารถจำลองพฤติกรรมการไหลผ่านอาคารบังคับน้ำทำให้ทำความเข้าใจกับพฤติกรรมการไหลได้ดียิ่งขึ้น
วิศวกรรมทรัพยากรน้ำเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่มีความท้าทายในการหลอมรวมสรรพวิชาทางด้านโยธาและทรัพยากรน้ำในการบังคับ จัดการ ใช้ประโยชน์ ตลอดจนการจัดการคุณภาพน้ำ งานของวิศวกรทรัพยากรน้ำจึงครอบคลุมการออกแบบเขื่อนเก็บน้ำแบบครบวงจรเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม การวิเคราะห์การไหลของน้ำในรูปแบบต่างๆ ทั้งในลำน้ำธรรมชาติ ทางน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น ทั้งในรูปแบบคลอง รางน้ำ และท่อน้ำสำหรับออกแบบระบบระบายน้ำในเขตเมือง มหานคร และในพื้นที่เกษตรกรรม นอกจากนี้ยังมีงานอื่นๆ เช่น การบริหารจัดการน้ำเพื่อให้สามารถใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด การสำรวจหาปริมาณน้ำใต้ดิน การออกแบบบ่อน้ำบาดาล การศึกษาคลื่นในทะเล ตลอดจนการออกแบบท่าเทียบเรือ การป้องกันการพังทลายของตลิ่งคลอง ผู้ที่เรียนจบสาขาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำจึงสามารถเข้าทำงานได้หลากหลายหน่วยงาน อาทิเช่น กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ กรมโยธาธิการ และหน่วยงานราชการอื่นๆ รวมถึงหน่วยงานเอกชนต่างๆ ที่มีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมทรัพยากรน้ำ และวิศวกรรมชลประทาน เป็นต้น
ความท้าทายของงานนะครับ ถ้า สืบเนื่องจากงานที่ศึกษานะครับ วิชาการที่ศึกษามาเนี่ย จะใช้ได้โดยตรงนะคือในเรื่องของวิชาอุทกวิทยานะครับ แล้วก็การศึกษาวางแผนโครงการนะครับ มีส่วนสำคัญเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ในการที่จะมาใช้ในการทำงาน ในส่วนของผู้ใช้น้ำนะครับ เราต้องใช้วิชาชีพของเรานะครับ ที่ ร่ำเรียนมานะครับ เอามาใช้ในการออกแบบระบบ ท่อส่งน้ำในการวางแผนจัดหาแหล่งน้ำนะครับ เพื่อให้ ส่งน้ำได้อย่างเพียงพอกับความต้องการของผู้ใช้น้ำอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาครับ
จริงๆแล้วงานทรัพยากรน้ำเนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างงานวางแผน งานพัฒนานะครับแล้วก็งานจัดการในเชิงบูรณาการนะครับเนื่องจากน้ำเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศในทุกเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่องเกษตรการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับในภาพรวมๆแล้วเนี่ยนะครับ สาขาทรัพยากรน้ำเองเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากสำหรับการขึ้นเป็นผู้บริหารหรือผู้วางแผนในระดับสูง นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆที่คิดว่าการเรียนทรัพยากรน้ำเนี่ยมันไกลตัวนะครับจริงๆแล้วถ้าเราให้ความสนใจกับมันนะครับ โอกาสเปิดทางให้เราค่อนข้างเยอะนะครับผู้ที่จบสายตรงนะครับ ยังมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะเราก็ขาดพอสมควร นะครับในเรื่องของผู้ที่เข้ามาทำงานในด้านทรัพยากรน้ำโดยตรงนะครับ
หากน้ำคืออีกหนึ่งลมหายใจของมนุษย์ หน้าที่และพันธกิจของวิศวกรทรัพยากรน้ำ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในทุกยุคทุกสมัย